แล้วก็ไปดังคนนู้นมาด้วย
สวัสดีนะครับผมสวัสดีทุกคนใน YouTube แล้วก็เพจ Facebook เลยนะครับ
น่า รถอยู่ไหนข้างหลัง มึงเอาไหมเนี่ยถอย
เขามีงานอะไรจังตะ ลองรถเล็กๆน้อยๆลองเล่นๆนะครับผม
ลองเล่นเล่นๆครับลอง เขามีอะไรกัน
ที่
ไปเอารถมา รถตรงไหน
เดี๋ยวที่ไหนนะที่เนี่ย
ตรงนี้เหรอ หนองขนางครับ
หนองขนางบารกรรมเหรอพิโลกอ๋อ
ขอบคุณสำหรับร่มด้วยนะครับ ตาจระเข้
เห็นไหมเนี่ย
นี่ครับ
ได้ใช้งานแล้วนะครับ
เดี๋ยวเราซิ่งนะครับ
ถ้าผ่านเร็ว
แคมดำหรือแคมขาว
ถ้า1,500น่าจะขาวอยู่
<laughs> เดี๋ยวโดนแบนอีก ป่ะเดี๋ยวเราจะไปดูอู่อื่นกันครับโอ้ได้ลองรถเลย ว้าว มาจากไหนครับเนี่ย ใกล้ๆมาชม <laughs> เดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวถามทีมนี้มั่งนะครับมาจากไหน สวัสดีครับ <laughs> มาจากไหนครับ
กากครับ
บัตรกลางคันไหนเนี่ยเอาคันไหนมา
นี่แล้วก็เครื่อง3ตัว
อ๋ออันนี้มาจากอู่อะไรเนี่ย
โอเจริญครับ
อ๋อเจริญอ๋อ มากี่ตัวนะวันนี้
3ครับ 97 97มีลูกร้อยมาตัวเดียวครับ
สามเลย อ๋อตามนี้นะคันนี้เหรอคันนี้เหรอ
ครับนี่97นี่ก็97
โหคันนี้สวยเนี่ย เด้พบกันอีกแล้วพี่ มาขับคันไหน
โหหลายคันเขาทุกคันเลย
ขับทุกคันเลยไม่ขับหลายคันยังเอ้าโอ้โหตายเลย เดี๋ยวถาม เป้สวัสดีครับ มาจากไหนครับเนี่ย
มาจาก
บอกได้ไหม
สุพรรณครับ
สุพรรณ
ครับ
จริงปะเนี่ย
จริงครับ
โอ้ มาไกลแท้
ก็ลูก เครือข่ายมันอยู่นี่
มา
มากับลูกพี่ครับ
อ๋อมาถึงนานยังนี่
ก็มาถึงเมื่อวาน
ที่นอนนี่เหรอ
บ้านผมอยู่นี่ครับ
อ๋ออันนี้มาจากอู่ไหนครับเนี่ย
วัน
บัวหวานทั้งจิ้ม
ครับนี่ครับ
อ้าวโอ้โหช่างปิดผ้าไว้ผมจำไม่ได้สวัสดีครับ
เซอร์ไพรส์ครับเซอร์ไพรส์
เซอร์ไพรส์โอ
เซอร์ไพรส์
้ ช่างจิ้มก็มานะครับนี่เซอร์ไพรส์
เสียงดังนี่
แล้วก็ปิดผ้าปิดอะไรโอ้โหผมจำไม่ได้เลยนะ
ม่อนออกมาในนามของใครมีม่อนวันนี้จิ้มหรือบวง
บัวหวานบัวหวาน้
โอ มาในนามของ
อ๋อ ใส่มอไซค์
บัววันนะครับ
ที่ไหนเนี่ยพี่
หมาจะปากกับพี่
โอ้ วิธีถอยเครื่องที่ถูกต้อง <laughs> ใส่มอไซค์
นี่เครื่องมึงแม่
โห
โม
โมจิ
75นะเนโม
โอ้ ผมเห็นรางรถเมื่อกี้พี่ม่อนเองโอ้ อ๋อ แต่ไปดูตรงโน้นนะครับ ว่า มาจากอู่ไหนเฮ้ยเฮ้ย โอ้ย โอ้ เจนิด อ๋อมากับช่างจิ้ม
จิ้มตะวันใช่ครับ
อ๋อตรงนู้นนะอ๋อ บาดาลซิ่ง
เราเคยเจอกันที่พรหมพิรามนะผมจำได้ ตรงผมแบบนี้เลยฟันเป็นรู
แต่ดูทีมนี้นะครับ มาจากไหนไม่รู้
เป็นข้าว
<laughs> มาเกี่ยวข้าว
ดูซิมนี่หน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ โอ้ยสงกรานต์โอ้โห มาจากไหนครับเนี่ย โอ้โหไทย
เอาขึ้นรถคันนี้มาเหรอ
พิษณุโลกอูไหนครับ พี่
นี่
เดี๋ยว ทีมงานสายควันโอ้เป่าตลอดปอดวิเศษ <laughs> มากี่ตัวครับพี่
อย่างนั้นไม่ต้องเอาอะไร
มาสองตัวตัวนี้เหรอ
ฟัง
อันนี้เครื่องลูกค้ามันย่ำนาครับ
อันนี้ช่างไหนครับเนี่ย
อ๋อมา test
เอาขึ้นลองเฉย
อ๋ออันนี้มาลอง test ให้ลูกค้านะครับแต่ว่าตัวนี้มาแข่ง กับตัวนู้นใช่ไหม
ในคนไหนคือพี่หนึ่งช่างบรรณาตัวนี้
ครับพี่ สองตัว นี่หนึ่งสายควัน
คนไหนครับ
เดี๋ยวพี่จะดังแล้วนะครับพี่
น่าจะแคมเส้นนี้เลยครับพี่
ไม่รู้ ก๊อฟ
แคมช่างหนึ่ง
ของพี่เองเลย นี่
พี่เป็นคนทำ สุดยอดเราจะติดตามตัวนี้ไว้
แต่ผมคนไล่
คนไล่ใช่ไหม
ผมช่างก๊อฟภูมิราม
เอ๊ะก๊อปเฉยๆ ไหนที่เฟซชื่ออะไรนะ
ก๊อฟเฉยๆครับ
น่าผมมีเฟซเขาอยู่
เอ้ยมีเฟซ
มีเฟซอยู่ก๊อปเฉยๆโอ้ได้เจอตัวจริงแล้วเนี่ยคนไล่ ไล่เขาไล่เราไปไหนหรือว่ายังไง
ไหลกลับบ้านไม่จบ
ขำๆนะครับ <laughs> แย่ๆกันเล่นสนุกสนุกนะครับผม นี่ไล่เบานะครับโค้งยังปาดให้ด้วยนี่
ใบไม่ต้องพูดถึงนะครับ ไปทางนี้บ้างพี่เอแต่ว่ายกเบามากตามที่พี่เขาบอกนะครับดูจากโครง
คันนี้เป็นของอู่ช่างหนึ่งสายควันนะครับ เฮ้ยล้ออย่างเท่อะเขาบอกแล้วยกเบามากครับสั่งทำมา 12,000จัดเต็มทุกระบบนะครับ โน่นครับเจ้าของอู่นั่งอยู่โน่นนะครับ
อย่างงี้พอดีเลย
อ่ะอันนี้
ผ่านมาเท่าไหร่ วัดขอบทางมึงเลยเนี่ย
ฐาน
อีกอู่นะครับ โอ้โห
ก็ไม่ผมไม่ได้
เดี๋ยวให้เห็นนะเห็นโลโก้ไม่ได้เลย <laughs> มาจากไหนครับเนี่ยพี่
มาจากที่บ้านเนี่ยครับพี่
แถวนี้เลย
ครับ
แล้ว
ไปมานี่
เจ้าทินโอ้เจ้าทิน อ๋อ
เจ้าถิ่นนะครับ
เจ้าถิ่นนะครับ
ใครชนะห้ามออกนะครับ
เดี๋ <laughs> ยวเจ้าถิ่นปิดนอกจากว่าถ้าได้เราได้เบียร์ต้องแบ่งกันกินก่อน <laughs> ถึงจะออกได้นะครับ มากี่ตัวพี่วันนี้
ไม่ได้มาดูครับ
เม้งซัง
อ๋อมาดู
เม้งซัง
เม้ง
เม้งซังเขาทำรถกระบะ
โอ้อะไรนะพี่เม้งซัง <laughs> นู่นเหรอพี่รถนู่นใช่ไหม
อยู่นู่น
อ๋อเดี๋ยวไปดูรถกันนะครับผม
โอ้เขาอยู่ที่ไหนนะครับ
ขออนุญาตถอดรองเท้า นี่นะครับ รถ พี่อูอะไรนะ
เม้งซังครับ
เม้งซังนี
แต่ผ่มอยู่แยกผมอยู่บ้านใหม่
อ๋อแต่ว่ามาร่วมแข่งเขาด้วยมากี่ตัวพี่
ใช่ ครับผม
มากี่ตัวครับ
มา1 2 3 4ตัว
หรือ หมดนี่เลยเหรอ
ครับ
โอ้หมดนี่เลยนะครับของพี่เขาโอ้แจ๋วเลยนะครับ
ครับผม
แล้วก็ติดตามชมนะครับว่าอู่ไหน
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ
อย่าโอ้ยผมถ่ายอยู่แล้วไม่ต้องกลัวเด้ เรียกผมมาเลยผมมาถ่ายอยู่แล้ว
เอ้ยช่างนบมายังพี่
ช่างนบ
ช่างนบมาครับ
น่าจะไม่รู้อ่ะผมเดินตรงนี้มาก่อนไง
ผมอยากออกช่อง
นะได้เลยผมถ่ายให้อยู่แล้ว
ลองถ่ายเม้งซังให้ไปเกิดหน่อยครับ
เม้งซังนะครับมาทีมเดียวกันเหรอพี่
เดียวกันครับ
ทีมเดียวกันนะครับ
เครื่องมารอช่างนบเนี่ย
สามสี่ตัวครับ
อ๋อเชื่อมารอช่างนบแล้วช่างนบไปไหนเนี่ย
จะลองกับช่างนบเนี่ย
ก็ช่างนบปกติธรรมดาก็จะติดเด็กนะครับ
รถย่ำนาเอารถย่ำนามาลองกันนบ
สนุกสนุกกันนะครับผม เขามีรางวัลอะไรไหม ที่ผมรู้
ไม่น่าจะมี
เหมือนเห็น
เหมือนมาลอง
วิ่งกันเฉยๆครับ
วิ่งกัน
แกเซียน
แกเทียน
เรียนเขา
ก็
ซังเหมือนกัน
เพราะว่ามันไม่มีสนามให้ลองด้วยนะพี่
อ๋อมันโควิดด้วยเนาะแต่นี่ก็ไม่ได้อยู่ใกล้กันนะครับเขาอยู่ห่างๆกันแบบเป็นเกาะๆนะมาพยายามไม่ใกล้กันนะครับคือมาลองได้แต่ว่าห่างๆกันหน่อย เพราะว่ามันอันตรายเหมือนกันนะครับ
แต่ละคนผมหน้าตาผมคุณ
ครับ
ร้อยชักร้อย
พี่เอาร้อยย่ำนาเลยเหรอ
โอ้โหร้อยชักร้อยย่ำหนา
ไอตัว
ยกดิยก กระดุกหน่อยดิยกกระดุกหน่อยดิฝั่งพี่สั่งโง่
ไหวไหมเดี๋ยวผมช่วย
เอ้ากระดุกกระดุกโอเค
โอเค
ไอตัวนู้น97สัก102ครับย่ำเหมือนกัน
ฮะ
ย่ำงามเหมือนกัน
97 ใส่ที่102
ก็จะ ชักละสอง
รถย่ำหนาทุกตัวครับที่มานะ
มันไม่บินอ่ะ
ทำไมโหดกันขนาดนี้
นู่นบินนะ
นู่นเดิมๆครับ
โอ้
นั่นน่ะเดิมสุดแล้ว นั้นเดิมครับ
พวกย่ำหนาด้วย
โอเค
แล้วยังมีอีกคันนึงมายังไม่มาเลย
อ๋อ
ก็อยู่ห่างๆกันไว้นะอะไรจะไม่มีการ
ครับ โอ้ติด ติด โอ้ขึ้นแล้ว ชูมือหน่อยชูมือหน่อย เขาไปทางไหนเนี่ยไปทางไหนเดี๋ยวผมขวางเปล่า
รถช่างหนูที่ถ่ายเมื่อคืนเสร็จยัง
ยัง <laughs> ช่างพงเหรอ อ๋อช่างพงโอเคนะครับมากี่ตัวพี่ สองตัวนะครับผม ช่างพง ไอตัวเล็กมาขับด้วยเหรอ <laughs> ก็น่าจะมายังไม่ครบนะครับ ยังขาดอีกหลายคันเหมือนกัน อันนี้คร่าวๆให้ดูก่อนนะครับ แต่ว่าก็อยู่ห่างๆกันไว้นะครับผมดีที่สุด พี่จากไหนครับเนี่ย
มาจากบางกระทุ่มครับ
มากระทุ่มแถวนี้เลยนะใกล้ๆกัน มากี่คันครับ
สองคันเนี่ยครับ
อ๋อสองคันนี้ <laughs> ใส่ขุบมาด้วย
ย่ำนาของแท้
อย่างนี้ย่ำหนาของแท้แล้วมีขุบมาด้วยนะครับผมโอ้รถมาอีก
กันครับ
อ๋อพวกกัน โอเคนะครับ ฮะ
คิดยังไงเนี่ยคิดอ่ะ
สมคิดเดี๋ยวมันบอกให้ปัก โอ้
แล้วทำไม
ป๋าเปิดหน้าหน่อยใครนี่จำไม่ได้โอ้โห ช่างนบนี่เองสวัสดีครับ
เล่นเครื่องโชว์สักตัวหน่อย
<laughs> ถึงว่านึกว่าจะไม่มาซะแล้ว
มีรถติดลมอยู่
รถติดลมหนักป่าหรือเปล่าไม่มันติดลมหรือติดลมป่า
ติดลม
ติดลม <laughs> ก็ช่างนบก็มานะครับแล้วก็ เนี่ยอย่างที่ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้นะครับ
เคอรี่มา
เคอรี่ก็มานะมาส่งสายพาน <laughs> โอ้โหมากัน
ส่งสปริง
ส่งสปริง
ถึงที่เลย
ถึงที่อ๋อ <laughs> ป่านนบ ก็โอเคนะครับผมเดี๋ยวผมจะ ขอจบคลิปไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวรอดูตอนเขาลองกันเลยนะครับ